นะครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็เฮ้ย กิจกรรม เฮเดซุเกะ มาตั้งแต่ระยะเวลา ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึงวันที่ แปด สิงหา มาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย อุ้ย ต้องจัดไลฟ์วันนี้ มา เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับ เพชรทั้งหมดที่ผมมีนะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเพชรเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะ อ่า ผมก็ได้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่จะเหลือแค่ไม่กี่ช่อง อ่า เรามาเริ่มสุ่มที่ ช่องแรกกันเลยดีกว่า เก้าสิบเก้า เนาะ ไป อุ้ย เก้าสิบเก้าได้ท่าทางเลย โคตรเวอร์ เอาจริงดวงดีจัด ขออนุญาตแคปไว้ก่อนเลยจังหวะนี้ เอาละครับ ต่อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ว่าจะได้ชุดหรือเปล่า โอ้ยเกลือฮะ มันต้องเกลืออยู่แล้วแหละ เป็นเรื่องปกติของเกมเนาะ ต่อไปฮะ โอ้โห ได้กองไฟฮะ โอ้โห ได้ชุด โอ้โห เวอร์จัด ไม่หมดตู้นะ เหลือแค่อันเดียวอันสุดท้ายนะครับผมนะครับ แคปไว้ แคปไว้ อ่า ก็นะครับมันดู เดี๋ยววันที่หนึ่งสิงหาผมจะมาสุ่มกิจกรรมนี้ให้ดูเนาะ งบ สองพัน เพชร ว่าจะได้หรือเปล่า สองพันแปด สองพันเจ็ด นี่แหละ ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันก็แล้วกัน โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าใคร ติดตามผมบ่อยๆนะ เดี๋ยวจะมีการแจก อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปใส่ชุดเลยแล้วกัน
O despertar da música te guiará até a vitória.
อ่า แล้วก็จะไปดูที่ชุดก่อนเลย จะเต็มเลยฮะ อ้าว โอ้โห เทเฟี้ยวจัดอ่ะ คนดูดูดิ ต่อไปไปดูท่าทางกันเลย ท่าทางนะครับผมนะครับ จะเป็นท่าทางของ การ ชักดาบ แล้วก็วิ่ง อ่าเดี๋ยวผมจะ
O despertar da música te guiará até a vitória.
นี่ ชิง โอ้โห เวอร์จัดฮะ
O despertar da música te guiará até a vitória.
โอ้โห เวอร์จริงเวอร์จริงแบบเนี้ย ต้องจัดแล้วนะคนดูนะ หมดไม่เยอะนะ ต่อถ้าใครอยากอยากได้ของหรือว่าอะไรก็รอให้ผม สุ่มกิจกรรมแจกเพชรนะครับผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณ